จะเดินตามหมอลำไปฐานเขาไปไหว้ไปรำถวาย
คืออย่างคืออย่าง
คนเยอะมากครับ แต่ไม่รู้จะเข้าดูหมอลำเยอะหรือเปล่า เป็นเรื่องเขียนมันแล้ว
น้ำตกน้ำตกของเราโอ้โหทานกันได้ได้นะคะน้ำจิ้มเด็ดเข้มข้นจริงๆสมกับที่ท่านฉายาว่าต้นตำรับเลยนะคะก๋วยเตี๋ยวรสเมืองพลมาแล้วค่ะน้ำจิ้มก็กรอบราดน้ำจิ้มสูตรเด็ดเย็นตาโฟทะเลครบเครื่องครบสูตรต้องการอยากจะทานก๋วยเตี๋ยวอร่อยเย็นตาโฟทะเลอร่อย แวะกันเข้ามา
มีแต่ผมที่ไว้ใจได้ ไม่อยากให้คุณมีแฟนไม่ได้อยากให้คุณมีใคร มีแค่ผมคนเดียวได้ไหม
ทีนี้เขาเขาไม่ให้เดินทางมาไปแล้ว
บุญที่ยุ่งเที่ยวกันระวังห้อนระวังหนาวนะบุญที่พากันพงเจ้านาตามด้านตามดานพาเอาไปเมืองนี้บ้างบอนเป่าหัวเมืองไปแล้วเดินเจ้าแก้วเรือตามก้าวจงการจะได้บ่จำเจ้าลอยอยู่นานย่านเสีย เจ้าลงบันมองนะดูนิพพานเดียวละเดิมนะเย่เม โอ้โอ้ โอ้ อ่ะช่วงนี้คณะบรมหมอลำเพิ่นก็คือจะมาลำบวง นะครับร่วมถวายเพิ่นจะมาลำถวายพระเจ้าใหญ่ <laughs> เอาเรียนเชิญกันหน่อยนะครับเรียนเชิญเลยครับ อ่ะเยี่ยมยอมไปตู้รถแม่ครับจะไปฟังครับช่วงนี้เพิ่นกำลังจะมาลำถวายอยู่นะครับหมอลำเพิ่น เออ ครับพี่น้องที่ยังไม่รวมทำบุญกับแวะเข้ามาร่วมทำบุญน้ำกันครับบริจาคท่านตามกำลังศรัทธาพี่น้องสิบบาทเก้าบาทร้อยสองร้อย คุณพ่อคุณแม่ที่พ่อจะได้ดอกไม้ธูปเทียนกับแวะบูชาดอกไม้ธูปเทียนครับ ได้ดอกไม้ธูปเทียนแล้วขึ้นไปขอพรขอบารมีครับปิดทองหลวงพ่อพระเจ้าใหญ่ ครับประธานคณะบรมหมอลำ เอ่อเพิ่นสิทำเพิ่นสิมาลำถวายพระเจ้าใหญ่เฮา ครับ เออ จัดสถานที่บอกกับท่านเครื่องเสียงเพิ่นว่าเด้อขนาดนี้คณะหมอลำหมอลำเฮาก็ได้ ครับแต่เพิ่นได้เปิดดนตรีให้ เพิ่นมีดนตรีมาลำได้เพิ่นมีดนตรีเพิ่นสิลำบวงสรวงเพิ่นสิลำประธานอภัยครับเพิ่นสิลำถวาย นะครับเพิ่นสิลำถวายพระเจ้าใหญ่เฮา นะครับเมื่อแรกนี่ล่ะพี่น้องไปให้กำลังใจเพิ่นเด้อ นะครับให้กำลังใจเพิ่นครับ เออ เพิ่นมาน้ำกันหลายอยู่แล้วครับที่ที่สองสามร้อยที่เป็นคนที่เพิ่นมาทำการแสดง
ตอนนี้เราตามหมอลำมาเขาจะมารำถวาย พระเจ้าใหญ่วัดหงส์นะครับ อำเภอพุทธไทยสงฆ์จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ
อ่ะได้ดอกไม้ธูปเทียนเราก็ขึ้นขอพรกับบารมีหลวงพ่อเจ้าใหญ่เฮานะครับ
จะมารำถวายพระเจ้าหงส์
เออ เออกับท่าน คณะหมอลำเพิ่น พร้อม เพิ่นพร้อมแล้วเพิ่นก็คง สิรำถวายพระเจ้าใหญ่ นะครับ
แวะเข้ามารวมทำบุญครับแลกเหรียญเปลี่ยนต่างได้ครับ แลกต่างเหรียญเปลี่ยนต่างบาท แลกร้อยแลกเจ้าแลกได้เปลี่ยนได้ ครับบูชาดอกไม้ธูปเทียนปิดทองขอพรพระเจ้าใหญ่ขอบารมีนะพระพ่อพระเจ้าใหญ่ พี่น้อง ยังว่าท่านรวมทำบุญบริจาคทานแวะเข้ามารวมทำบุญบริจาคทานตั้งแต่สิบบาทยี่สิบบาทร้อยสองร้อยบาทที่บาทเหรียญ ไปต่างเงินต่างที่ที่บาทก็ไปต่างบาทที่ต่างเหรียญได้ต่างเหรียญเปลี่ยนต่างบาทแลกได้เปลี่ยนได้ครับ
สิบสิบ ครับกราบขอกราบนมัสการพระเดชพระคุณเจ้าทุกรูปทุกองค์นะครับนะครับกราบสวัสดีคณะกรรมการท่านเจ้าภาพทุกทุกท่านหมอลำเสียงวิหคนกพงศกรนะครับ มาได้มือนี้ได้มีโอกาสมาล่ำนะครับมาล่ำในงานในบุญของเขานี่ละนะครับก็เลยสิมาล่ำถวายหลวงปู่ใหญ่ของเขาเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ ชาวคณะหมอลำเสียงวิหคนะครับและก็ พี่น้องที่มาในบุญในงานของมือนี้นะครับขอให้พี่น้องที่มีความสุขหลายๆสุขสุขคนกันแล้วกันนะครับ หมอลำเสียงวิหคนกพงศกรนะครับสิมาลำถวายเสียงนะครับขอให้ ปู่นะครับปู่ใหญ่ของเฮานี่อำนวยอวยชัยให้ลูกให้หลานนะครับจะเดินลงเรื่องในหน้าที่การงานเดินทางไปใส่ตลอดปลอดภัย และก็และมีการมีงานเข้ามาตลอดปีตลอดไปให้เป็นสิริมงคลแก่ลูกแก่หลานเด้อนะครับเอาอาจารย์คอนโทรลนะครับขอเสียงหน่อยนะครับ อาจารย์ครับขอเสียงซาวหน่อยครับ